กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรี ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สำคัญ ดังนี้ โครงการฝึกหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตัวเองจำนวน สอง หมู่บ้าน โครงการกำกับติดตามและประเมินผลแผนตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน การประชุมคณะกรรมการอำนวยการ สอง ครั้ง จัดประชุมประสานงานมวลชน เพื่อพบปะพัฒนาสัมพันธ์ กิจกรรมชุมชนต้นแบบตามแนวพระราชดำริ โดยจัดทำฝายเฉลิมพระเกียรติตามโครงการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ ณ ศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด การลงพื้นที่ฝึกอบรมโครงการของศูนย์ประสานงานการปฏิบัติที่ หนึ่ง จำนวน สิบสอง โครงการ ลงพื้นที่ ห้าสิบสี่ ครั้ง จัดชุดสำรวจยอดแรงงานต่างด้าว และชุดจับกุมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย โครงการอบรมเครือข่ายป้องกันและแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย ร่วมกับศูนย์ประสานงานการปฏิบัติที่ สอง กิจกรรมตามแผนงานของศูนย์ประสานงานการปฏิบัติที่ สี่ ที่สำคัญ ได้แก่ โครงการฝึกอบรมเยาวชนปกป้องผืนป่า โครงการประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนแม่บท และการจัดชุดลาดตระเวนโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ ด้านการป้องกันและปราบปรามการบุกรุกและทำลายทรัพยากรธรรมชาติ การดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในที่สำคัญได้แก่ มาตรการเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ร่วมตรวจโรงงานอุตสาหกรรม ร่วมตรวจสอบค่าควันดำจากท่อไอเสียของรถยนต์ ร่วมกิจกรรมล้างถนนในพื้นที่เทศบาลเมืองกาญจนบุรี การติดตามโครงการอาหารกลางวันเด็กนักเรียนเพื่อป้องกันการทุจริต มาตรการการป้องกันและแก้ไขปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า ร่วมแจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ร่วมสำรวจห้างร้านที่จำหน่ายหน้ากากอนามัยในพื้นที่เพื่อป้องกันการกักตุน การจัดกำลังพลร่วมปฏิบัติณจุดตรวจต่างๆ
มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำความมั่นคง ดำรงความสามัคคี